ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน พระอรหันต์หรือพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีใจหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรม อรหันต์ตลอดเวลา ใจท่านมั่นคงอยู่ในกลางพระนิพพานจึงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลาย และห่างไกลจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ทั้งสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูง อาสวะ โยคะ โอคะ อนุสัยกิเลสหลุดออกจากใจของท่านไปหมด ท่านจึงเสวยเอกันตะบรมสุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เข้ามาอยู่ในใจของท่าน การจะสังเกตว่าใครเป็นพระอรหันต์ผู้ห่างไกลจากกิเลส เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากเพราะตามปกติแล้วปุถุชนทั่วไปจะไม่สามารถยังรู้จิตใจของพระอริยเจ้าได้ พระโสดาบันไม่สามารถรู้วาระจิตของพระสกทาคามี พระสกทาคามีก็ไม่รู้วาระจิตของพระอนาคามี พระอนาคามีก็ไม่สามารถรู้วาระจิตของพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นปุถุชนทั่วไปจึงไม่สามารถจำแนกแยกแยะได้ว่าสมณพราหมณ์ท่านใดได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์บ้าง เพราะเป็นเรื่องของผู้รู้แจ้งเท่านั้น แน่นอนว่าหลวงปู่แสงท่านได้ผ่านการอบรมกรรมฐาน ฝึกฝนจิตมาอย่างเข้มข้น เช่นเดียวกันกับพระป่ากรรมฐานในยุคเก่าก่อน ดังนั้นจึงไม่ได้เป็นที่น่าสงสัยในเรื่องของกำลังอำนาจจิตอันบริสุทธิ์ของท่านแต่อย่างใด ดังคำสอนที่ท่านกล่าวไว้ว่า อาตมาบ่มาเกิดอีกเด้อ ภพสุดท้าย ท้ายสุดละ อาตมามันคัดท้ายภายหลังหมู่คณะ หมู่คณะเพิ่นพากันหนีหมด เข้านิพพานกันหมด เหลือแต่อาตมา เป็นลูกกำพร้า อยู่สอนธรรมต่อ อาตมาอายุยืนกว่าหมู่ อายุ107 ปีกว่าๆเน้อ มันหาคนอายุยืนยากเดนอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะอายุยืนแบบอาตมานี้ หลายภพหลายชาติ อาตมาบอกเคยฆ่าสัตว์ เป็นกษัตริย์ก็เป็นกษัตริย์ที่ปกครองด้วยความเมตตา มันเลยอายุยืนยาว บอกเคยสั่งผ้าไผ่ ประชาราษฎร มีแต่ศีลธรรม มีบุญ มีความสุขกันทั่วหน้า อาตมาอยู่โปรดสัตว์ต่อ อาตมาสงสารสัตว์มนุษย์ สอนให้พ้นทุกข์ สอนให้หลุดพ้นกัน แล้วอาตมาก็สิตามหมู่คณะเพิ่นเข้าสู่นิพพานเด้อ เฮาเคยเกิดเป็นกษัตริย์ชื่อแสนคำแต่ก่อนเฮาเคยเกิดเป็นกษัตริย์อยู่นี้ได้หลายภพหลายชาติเที่ยวเกิดเที่ยวดับเฮาเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยเมตตาใช้เมตตานำอาตมาบ่เคยฆ่าคนบ่เคยฆ่าสัตว์เลยจังว่าอาตมาอายุยืนเด้อเขตปกครองแต่เป็นกษัตริย์มหาราชาอยู่เขตนี้กว้างไกลแห่งเด้อจรดร้อยเอ็ดสารคามทางเหนือกสุดอุบลราชธานีศรีสะเกษ มเหสีเฮาก็หลายเมียเก่าสนมหลายๆแต่สมัยนั้นแต่เฮาบ่ค่อยมีลูกดอกมีแต่เมียหลายมีแต่เมตตาคนอื่นเขาครั้งแรก5 ปีที่แล้วอาตมามาจากอุบลราชธานีมาสร้างวัดป่าดงสว่างธรรมแห่งนี้มาถึงก็มีแต่ป่ามันเป็นป่าช้าเก่าเทพเทวบุตรเทวดาวิญญาณบริวารเก่าสมัยเฮาเป็นกษัตริย์มากันหลายๆมากันพรึบเลยมืดฟ้ามืดดินเลยว่าแม่นมันสิเบียดกันคักๆเข้ามาฟังธรรม เขาดีใจเห็นอาตมามาโปรดเมตตาเฮาบ่ได้หลับได้นอนเลยพวกเทวดาเทพบุตรก็พากันกลับยิ่งมาเพิ่มเรื่อยๆจนเฮาฉันเพลอีกมื้อหนึ่งเขาจังกราบลาเฮากลับไป มาอยู่เที่ยวนี้เฮาก็มาโปรดมาเมตตาให้บริวารที่ยังหลงบ่ทันได้ไปเกิดสิได้ไปเกิดเพราะอาตมาสิบ่มาเกิดอีกแล้วภพชาติสุดท้ายเฮาละเด้อเฮาบ่เอาบุญบ่เอาบาปละแต่เฮานี้เกิดอยู่อุบลราชธานีหลายกว่าที่เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่อุบลหลายคักๆเด้อ อาตมาเคยเกิดมาหมดทุกอย่างเป็นทุกแนว เคยเป็นพระอินทร์ก็นานมาแล้วถึงได้เกิดมาเป็นกษัตริย์หลายๆภพก่อน หลงมาก่อนทั้งนั้นถึงได้มารู้มันบ่มีรู้มาก่อนเด้อถ้าได้มาติดก็ติดคักๆถ้าเกิดรู้ก็รู้คักๆคือกันสมัยธุดงค์ภูเก้าอาตมาก็ให้ญาติโยมขุดหลุมเพียงหัวอาตมาก็นั่งสมาธิพักในหลุมนั้นแหละ ลมมันก็พัดอยู่เหนือหัวเย็นวอยๆดีแต่อาตมาชอบนั่งเพียรภาวนาในถ้ำมันกว้างมันสบายจิตก็สำรวมดีกว่านั่งใต้โคนต้นไม้ใหญ่ อาตมาเจอมาทุกรูปแบบอยู่ในป่าช้าดงเสือเป็นผ่านมาหมดแล้วอาตมาเป็นพระที่มีเมตตาสูงมีแต่เทพเทวดาเทวบุตรมาใส่บาตรในป่ามาอารักขาดูแลผีป่าผีเขาก็บอกกล้ามากวนอาตมาก็มีแต่จิตอยากเพียรภาวนาให้รู้ให้เร่งปฏิบัติเองถ้ามีตาทิพนี้ส่องเห็นห้ำหินเดอร์ท่านหัวเราะ ถ้าคนได้มาฟังธรรมอาตมาลึกซึ้งรู้อยู่ดอกว่าอาตมาเทศได้หลายชั้นเทศขั้นต่ำเทศขั้นกลางเทศชั้นสูง อาตมาเทศให้ฟังขั้นบอกให้มาตายมาเกิดอีกก็ยังได้เด้อนี่แหละเขาเรียกพระแจ้งโลกแจ้งธรรมพระองค์นี้บ่แม่นพระหัวตู้เด้อเป็นพระหัวแหลมคมนะ ควรทำบุญเป็นเนืองๆจะนำสุขมาให้สุขอื่นใดยิ่งเท่าความสงบไม่มีธรรมสอนใจคนทอนั่นละดีสิหนีจากโลกก็มีเด้อบ่แม่นดีในโลกอย่างเดียว อาตมาสอนให้คนพ้นทุกข์พ้นอยากทำลายความชั่วในจิตในใจ ทำลายความบดีให้เป็นคนดีเป็นผู้ประเสริฐเลิศโลกก็ดับขันไปสู่พระนิพพานอยู่ด้วยความสงบสุขหาทุกข์ไม่มีธรรมแตกฉานมันอยู่ในจิตในใจ โลกธรรมถูกต้องบ่หวั่นไหว พุทธะเลยพ้นจากโลกเลยมีบารมีเต็มเองไผก็กลัวอานุภาพของพระศาสนานะ ทำให้โลกชุ่มชื้นชุ่มเย็นเข้าใจบ่ โอวาทธรรมหลวงปู่แสงญาณวโรพระมหาเถระอาริยสงฆ์เจ้าวัดป่าอรัญญวิเวกตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ วิทิตทองเนตรผู้บันทึก น้อมกราบโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ